คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันไม่แฟร์เอาซะเลย บางครั้งเราทำทุกอย่างถูกต้อง เราพยายาม เราขยัน เราทุ่มเท แต่โลกกลับโยนปัญหามากมายใส่เราเหมือนจะทดสอบความอดทน ว่าจะยอมแพ้เมื่อไหร่ เราเกิดมาไม่ได้เลือกต้นทุนของตัวเอง บางคนมีบ้านใหญ่ มีครอบครัวพร้อมส่งเสริม มีเงินทุนให้เริ่มต้นชีวิต แต่บางคนกลับต้องเริ่มจากศูนย์ หรืออาจจะติดลบด้วยซ้ำ แต่คำถามที่แท้จริงคือ ต้นทุนชีวิตสำคัญกว่าความฝันจริงหรือเปล่า หนังเรื่อง The Pursuit of Happiness ให้คำตอบที่ชัดเจนที่สุด ว่าความจนไม่เคยฆ่าความฝันใครได้ มีแต่ความสิ้นหวังในใจเราเองเท่านั้น ที่จะดับไฟความฝันให้มอดลง เรื่องราวนี้สร้างจากชีวิตจริงของ Chris Gardner ชายคนหนึ่งที่โลกไม่เคยปราณี เขาเริ่มต้นด้วยการขายเครื่องสแกนกระดูก ที่แทบไม่มีใครสนใจซื้อ เขาต้องวิ่งตระเวนขายทั้งวัน กลับมาก็แทบไม่ได้เงิน รายได้ไม่พอจ่ายค่าเช่า ห้องที่อาศัยอยู่ก็ใกล้จะถูกไล่ เงินในกระเป๋าร่อยหรอ จนบางครั้งไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อนมให้ลูกชายตัวเล็กๆกิน และสิ่งที่โหดร้ายที่สุด เขาถึงขั้นไร้บ้าน ต้องพาลูกไปนอนในห้องน้ำสถานีรถไฟใต้ดิน ซ่อนตัวจากสายตาผู้คน เหมือนทั้งโลกทอดทิ้งเขาให้อยู่เพียงลำพังในความมืด ลองคิดดูนะครับ ถ้าเป็นคุณต้องอยู่ในสถานการณ์ที่หมดสิ้นทุกอย่าง ไม่มีบ้าน ไม่มีเงิน ไม่มีแม้แต่ความมั่นคงในวันพรุ่งนี้ คุณจะยังมีเรี่ยวแรงที่จะไล่ตามความฝันอยู่ไหม คนส่วนใหญ่คงยอมแพ้ไปแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้คริสแตกต่างจากคนอื่นคือเขาไม่เคยยอมให้ความจนมากำหนดอนาคตของตัวเอง แม้จะถูกดูถูก ถูกเหยียบ ถูกมองเป็นคนล้มเหลว แต่เขากลับเชื่อมั่นว่า ความฝันคือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครแย่งไปจากเขาได้ สิ่งที่น่าทึ่งคือ คริสไม่ได้ฝันลอยๆ แต่เขาลงมือทำจริง เขาตัดสินใจเข้าสมัครฝึกงานที่บริษัท Broker Finance แม้จะไม่มีเงินเดือน ต้องแข่งขันกับคนอีกหลายสิบคนที่มีการศึกษาดีกว่า แต่งตัวดีกว่า และพร้อมมากกว่า แต่เขาก็ยังเลือกเดินเส้นทางนี้ เพราะเขาเชื่อว่าถ้าได้โอกาส เขาจะทำให้ดีที่สุด ระหว่างที่คนอื่นกลับบ้านไปพักผ่อน คริสยังคงนั่งอ่านหนังสือ ศึกษา ฝึกฝน คำนวณตัวเลข จดจำข้อมูล ท่ามกลางความเหนื่อยล้าและความหิวโหย และที่สำคัญคือ ทุกอย่างที่เขาทำ เขาทำเพื่อลูกของเขา ลูกคือตัวแทนความหวัง คือต้นเหตุที่ทำให้เขาไม่ถอย คริสไม่เคยเห็นว่าความฝันเป็นเรื่องของตัวเองเท่านั้น แต่มันคือเส้นทางที่จะทำให้ลูกของเขาได้มีชีวิตที่ดีกว่า หนึ่งในฉากที่สะเทือนใจที่สุดคือ วันที่เขากับลูกต้องวิ่งเข้าไปในห้องน้ำสถานีรถไฟใต้ดิน เพื่อหาที่หลบซ่อนนอนชั่วคราว เขากอดลูกไว้แน่น น้ำตาไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ มืออีกข้างยังต้องยันประตูไม่ให้ใครเปิดเข้ามา ภาพนั้นคือความจริงอันเจ็บปวดของชายคนหนึ่งที่หมดสิ้นทุกอย่าง แต่ถึงอย่างนั้น ไฟแห่งความหวังในใจเขายังไม่ดับ เขายังเลือกที่จะเชื่อว่าชีวิตของเขายังไม่จบแค่นี้ แล้วในวันที่หลายคนคิดว่าเขาคงไม่มีวันประสบความสำเร็จ ก็มาถึง คริสได้รับการเลือกให้เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ได้งานประจำในบริษัทโบรกเกอร์ ชีวิตเขาพลิกจากคนไร้บ้าน กลายมาเป็นนักลงทุน และผู้ก่อตั้งบริษัทการเงินในที่สุด เรื่องจริงของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจไปทั่วโลกว่า ต่อให้คุณจนแค่ไหน ต่อให้คุณเริ่มต้นจากศูนย์ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ คุณก็ยังมีสิทธิ์จะประสบความสำเร็จได้ สิ่งที่เราควรเรียนรู้จากหนังเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่ภาพความดิ้นรนที่น่าสงสาร แต่คือพลังใจที่บอกเราว่า ความจนเป็นเพียงสภาพแวดล้อมชั่วคราว มันอาจจะทำให้ชีวิตเราลำบาก แต่มันไม่เคยฆ่าความฝันใครได้ ความสิ้นหวังต่างหากที่เป็นตัวการทำลายอนาคตของเรา ถ้าวันนั้นคริสยอมแพ้ ปล่อยให้ความเหนื่อย ความหิว ความเจ็บปวดเป็นเหตุผลที่จะหยุด เขาก็คงไม่เคยได้รู้เลยว่า เขาสามารถสร้างชีวิตใหม่ที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ และหนังเรื่องนี้ยังสอนอีกว่า การมีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่พอ จะทำให้เราผ่านทุกอุปสรรคเสมอสำหรับคริส เหตุผลนั้นคือ ลูกชาย เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองคนเดียว แต่ทำเพื่อให้ลูกได้มีชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งนี้ต่างหากที่ทำให้เขาแข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็น บางทีสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ก่อนจะหาความสำเร็จ ไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องที่สุด แต่คือเหตุผลที่จะไม่ยอมแพ้ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่า ความฝันไม่ใช่ของหรูหราที่สงวนไว้ให้คนที่รวย หรือมีต้นทุนมากกว่า แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนมีสิทธิ์จะครอบครอง เพียงแต่เราต้องยอมแลกมันมาด้วยความพยายาม ความอดทน และการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ความจนมันอาจจะขังเราได้ชั่วคราว แต่มันไม่เคยฆ่าความฝันใครได้เลย ตราบใดที่ใจเรายังมีไฟ ความฝันก็ยังมีชีวิตอยู่ในเราเสมอ